คุณผู้ชมครับอีก สาม วันนะครับสโมสรเมืองทองจะเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมแห่งนี้นี่แหละครับต้อนรับการมาเยือนของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฟุตบอล ThaiLeague สัปดาห์ที่ สิบสอง ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์นัดสำคัญของเมืองไทยของเรากันเลยทีเดียวนะฮะ เพราะอย่างที่ทราบกันว่าทั้งคู่เวลาที่ลงสนามเมื่อไหร่นะครับจะถูกจับสายตาโฟกัสมองทั้งในแง่ของสื่อมวลชนจากเมืองไทยทั้งหมดรวมไปถึงแฟนบอลทั้งสโมสรเมืองทองบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะก็จะตามเข้ามาให้กำลังใจกันหนาแน่นเลยนะครับที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมแอดก็หวังว่าวันอาทิตย์นี้จะเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ธันเดอร์โดมเต็มความจุนะครับ ถึงแม้ว่าก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นสโมสรเมืองทองอันดับจะไม่ดีสักเท่าไหร่รวมไปถึงผลงานการแข่งขันก็ไม่ดีอีกด้วยล่ะครับคุณผู้ชมแต่อย่างน้อยแอดก็เชื่อว่าก่อนหน้านี้เราบุกไปเป็นทีมเยือนมาถึง หก นัดในโปรแกรมฟุตบอล ThaiLeague ถ้ารวมบอลถ้วยอีกก็หนึ่งนัดเป็นเจ็ดนัดนะครับสองเดือนกว่าๆที่ไม่ได้เตะที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมเลยนะครับแต่เกมการแข่งขันวันอาทิตย์นี้จะเป็นการกลับมาเล่นที่บ้านของตัวเองอีกครั้งหนึ่งในรอบเจ็ดนัดเลยทีเดียวนะครับซึ่งแอดก็เชื่อว่าแฟนคลับสโมสรเมืองทองหลายต่อหลายคนก็คิดถึงบรรยากาศที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมและหลายต่อหลายคนก็คงต้องการที่จะเข้ามาให้กำลังใจเหล่าขุนพลกิเลนผยองสตาฟโค้ชทีมงานในการกู้ศรัทธาแฟนคลับสโมสรเมืองทองให้กลับมาให้ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองแหละครับโดยในการทำทีมครั้งนี้ก็จะมีโค้ชมิลอสทำงานควบคู่กับโค้ชอุทัยบุญเหมาะนะครับเป็นโค้ชคู่ที่ช่วยแก้ไขปรับปรุงทีมในช่วง timing ที่จะเหลืออีกสามวันหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ สิ่งที่มิลอสและโค้ชอุทัยต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนเลยก็คือเรื่องของ shape เกมรับนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกตั้งเตะลูก set piece ต่างๆเมืองทองดูจะมีปัญหามากพอสมควรในการรับมือลูกตั้งเตะอย่างที่แฟนคลับทราบกันว่าไซส์ของตัวผู้เล่นของทีมเมืองทองของเราเนี่ยอาจจะมีไซส์เล็ก กว่าทีมอื่นๆนะฮะและที่สำคัญเราไม่ได้ใช้โควต้าต่างชาติเต็มเหมือนสโมสรอื่นๆอีกด้วยนะครับและนักเตะต่างชาติของเราก็ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ด้วยในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอย่างชองคอชบิลงนะฮะเราก็ใช้เพียงแค่สเตฟานเชโปวิชและวิลเลียมพอฟในการลงสนามมาในช่วง timing ที่ผ่านมานะครับและพอฟเองก็ถูกอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปก่อนหน้านี้หลายต่อหลายนัดด้วยเช่นกันเพิ่งจะกลับมาได้จากเกมที่เราเยือนลำพูนนั่นแหละครับก็ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักเท่าไหร่นะฮะ ในเรื่องของเชฟเกมรับสองกุนซือสโมสรเมืองทองก็จำเป็นจะต้องแก้ไข ทำความเข้าใจหาวิธีหยุดเกมรุกของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดให้ได้โดยเฉพาะพวกเขาก็มีทีเด็ดจากลูกตั้งเตะลูก set piece การวางบอลแม่นๆของพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันและการโหม่งทำประตูหรือโหม่งชงให้เพื่อนทำประตูของดูมูย่าเนี่ยก็น่ากลัวมากๆอีกด้วยเช่นกันแหละครับ ยังมีเวลาในการเตรียมทีมอีก สองสาม วันนะครับซึ่งแอดก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าการกลับมาแข่งที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยการที่มีกองเชียร์มาคอย support เนี่ยจะทำให้นักเตะขุนพลกิเลนผยองของเรามีกำลังใจนะครับก่อนหน้านี้เสียงเชียร์อาจจะเบาสักนิดหนึ่งเพราะเราไปเป็นเกมเยือนมาตลอดเลยนะฮะแต่คราวนี้เราได้เล่นในบ้านคนในครอบครัวของเราจะตามมา support ตามให้กำลังใจกันนั่นเองแหละครับ อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศการ training บางส่วนของเหล่าขุนพลกิเลนผยองนะครับจะเห็นได้ว่าปาล์มกรกฎสลัดอาการป่วยกลับมาฝึกซ้อมกับทีมได้แล้วนะครับรวมไปถึงชยพลซับมาก็สลัดอาการบาดเจ็บกลับมาฝึกซ้อมกับทีมได้ด้วยแล้วเช่นกันแหละครับนอกจากนั้นในเกมนี้เราจะได้พีเตอร์วีระเทพป้อมพันธ์พ้นโทษแบนกลับมาหลังจากนัดที่แล้วเขาติดโทษแบนหนึ่งนัดจากการสะสมใบเหลืองครบก็เรียกว่าวันอาทิตย์นี้กุนซืออุทัยบุญเหมาะและก็กุนซือมิลอสเนี่ยอาจจะได้นักเตะที่ดีขึ้นกว่าเชฟที่เราบุกเยือนลำพูนนั่นเองล่ะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายให้ชมภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมบางส่วนของขุนพลกิเลนผยองที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากจากธันเดอร์โดมสเตเดียมในวันนี้นั่นเองครับ ไป